สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชม การตากข้าวครับ ตากข้าวนาปีครับ ข้าวปีนี้ได้เยอะมากครับ ข้าว ขอก็หกพันเตี้ยครับ ถ่ายให้ชมครับบรรยากาศตากข้าวครับ ตากจากประมาณสามแดดสี่แดดนี่แหละก็สิได้กู้ครับ ได้หลายบ่พี่น้องได้หลายบ่ ข้าวเยอะครับข้าวเยอะ เกี่ยวข้าว รถอุ้มน้อยครับ พามาชมรถอุ้มน้อย ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็จะเป็นบรรยากาศจังซี่แหล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวออกแล้วก็จะเป็นบรรยากาศว้าเหวครับ แต่ก่อนบ่เกี่ยวข้าวบ่ว้าเหวเด้ครับเป็นตะมาครับตรงไร่ท้องนาครับ เกี่ยวข้าวออกแล้วบ่เป็นตะมาครับจะต่อฟางต่อเฟี้ยงครับ บรรยากาศ ดีดีครับออกมาก็ได้แต่ว่ามันบ่เป็นตาอยู่มันบ่มีข้าวครับพี่น้อง มันเป็นบรรยากาศว้าเหวครับมีแต่ต่อฟางครับ ต่อไปก็สิเป็นการทำนาปังรอบสองครับ เฮ็ดนาปีก็เฮ็ดนาปังครับ พามาชมบรรยากาศยามแลงครับบรรยากาศ ใกล้ค่ำครับ แต่ก่อนก็มีแต่ข้าวแล้วเหลืองอาล่าอารามตาครับมาบัดนี้ก็มีแต่ต่อฟางพี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับบัดนี้ วันนี้ก็จะได้ทำนาปังรอบที่สองกันต่อไปครับ บรรยากาศยามแลงมาให้ชมครับ บรรยากาศรอบค่ำบรรยากาศงามๆครับ ตะกี้ก็จะได้ก้นปูแล้วครับนี่ เขาขึ้นเล่าแล้วก็ก้นปูครับ ก้นปูก้นมันตัดอ้อยแล้วนะครับ ภารกิจของชาวอีสานครับ ก้นปูก้นมันแล้วก็ตัดอ้อยไปขายกรีดยาง ภารกิจของคนอีสานครับ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ตัดอ้อยไปขายครับ กรีดยางไปขายบัดนะครับภารกิจ บ่มีสิ้นสิ้นสุดครับทำนาปังอีกรอบสองครับผู้มักเฮ็ดนาครับ ถ่ายให้เบิ่งครับบรรยากาศยามแลงครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ